สำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเอวเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะ มันจะมีอาการปวดเอวมาก ปวดร้าวลงสะโพก ปวดร้าวลงขา ชาปลายเท้า กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง มันจะเกิดจากหมอนรองกระดูกของเราอะเห็นไหม ตรงนี้คือกระดูก สีฟ้านี่ก็คือกระดูก นี่ก็คือกระดูก นี่ก็คือกระดูกนะคะ แต่ขั้นกลางระหว่างกระดูกตรงนี้เรียกว่าหมอนรองกระดูก เห็นไหมคะ ตรงนี้หมอนรองกระดูก ตรงนี้ก็หมอนรองกระดูก ซึ่งตรงนี้จะมีอาการเสื่อมได้ เสื่อมก่อนวัยจากการใช้งานหนัก เสื่อมตามวัยจากอายุที่มีมากขึ้น คราวนี้มันก็เลยทำให้มันเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทไขสันหลัง เราจะเห็นไหมคะ สีม่วงๆด้านหลัง และแตกแขนงออกมาเป็นสีทอง อันนี้คือเส้นประสาทไขสันหลัง ซึ่งใช้ควบคุมอวัยวะของเรา ควบคุมขา ตับ ไต หัวใจ ม้าม ปอด คือควบคุมจากเส้นประสาททั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่กระดูกอ่อนของหมอนรองกระดูกเนี่ยปิ้นไปกดทับเส้นประสาท หรือมันยุบตัวลงทำให้เส้นประสาทของเราโดนกดทับอยู่ทำให้ปวดร้าวลงขามาก เดินไม่ได้ ยิ่งเดินยิ่งปวด อันนี้คืออาการจะได้เข้าใจก่อน จะได้รักษาได้ตรงโรค